SV On Learn
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูสุธิดาพัฒน์ในกิจกรรมเสริมทักษะเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ จะเป็นอย่างไรกันนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ นี่เธอเรามาทานผลไม้กันก่อนดีกว่าไหมแม่เราซื้อไว้ให้เยอะเลย
โหเยอะขนาดนี้เราจะกินกันหมดเหรอเธอ
ต้องหมดสิเธอ แม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะลูก วันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูสองคนทานผลไม้ที่แม่เตรียมไว้ให้ได้เลยนะลูก อันไหนที่ทานได้หนูทานกันไปก่อนนะคะ ถ้าต้องใช้มีดหรือยังไงหนูไปเอามีดจากในครัวมาปอกให้เพื่อนนะลูก
ได้เลยค่ะแม่ พอดีเลยค่ะ วันนี้หนูจะทำการบ้านในเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะคุณแม่ หนูจะนำผลไม้ของคุณแม่มาเป็นสื่อค่ะ
เก่งมากเลยค่ะลูก ถ้าอย่างนั้นแม่ไม่รบกวนแล้วนะ หนูทำการบ้านแล้วก็ทานผลไม้ไปนะคะ เยี่ยมมากค่ะ แม่ไปแล้ว
ค่ะ นี่เธอ เดี๋ยวเรามาเล่นทายคำจากชื่อผลไม้กันไหม
ดีเลย เดี๋ยวเราจะเป็นคนทายแล้วเธอเป็นคนตอบนะ
ได้สิ
เธอคิดว่าสาลี่อยู่ในมาตราตัวสะกดใด
ฉันคิดว่าสาลี่ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเมฆกอกา เธอคิดว่าถูกไหม
ถูกต้อง เธอเก่งมากเลยนะ
ต่อไป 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 เริ่มจะตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ลูกพับ เธอคิดว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใดคะ
ลูกพับสะกดด้วยบอใบไม้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไป
ต่อไปมะพร้าว เธอคิดว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใดคะ
มะพร้าวสะกดด้วยตัววอแหวนอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกอ
ถูกต้องค่ะ ต่อไป สับปะรด เธอคิดว่าอยู่ในมาตราแม่ใดคะ
สับปะรดสะกดด้วยตัวดอเด็กอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด
อืม เธอเก่งมากเลย ต่อไป มะม่วง เธอคิดว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใดคะ
มะม่วงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงเพราะสะกดด้วยตัวงองู
โอ้โห เธอเก่งมากเลยนะ
ต่อไป
ต่อไป องุ่นอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใดคะ
องุ่นสะกดด้วยตัวนอหนูอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กล
ถูกต้องค่ะ ต่อไป ส้มอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใดคะ
ส้มอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมเพราะสะกดด้วยตัวมอม้า
เก่งมากค่ะ ต่อไป สุดท้ายนะคะ กล้วย เธอคิดว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใดคะ
กล้วยอืมคิดก่อนนะกล้วยอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยเพราะสะกดด้วยตัวยอยักษ์
เก่งมากค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้โห เธอเก่งมากเลยนะ เธอสามารถตอบได้ทุกมาตราเลย เดี๋ยวเราไปทำการบ้านกันต่อเลยนะ
ค่ะดีเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกไหมคะในเรื่องมาตราตัวสะกดของเรา นักเรียนเห็นไหมคะว่าในเรื่องมาตราตัวสะกดสิ่งของต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา ก็สามารถเรียนรู้ในเรื่องมาตราตัวสะกดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
SV On Learn.